ท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ คนสะเร็นนะครับก็ขอนำเสนอการเพาะกล้า ข้าวไรซ์เบอรี่ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับความบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าเราจะทำยังไงครับ ก็มาดูนะครับเพาะกล้าจากข้าวสารนะครับจากข้าวข้าวสารนะครับข้าวกล้อง เราก็คัดข้าวกล้องที่ได้จากร้านออไรซ์สุรินทร์นะครับซึ่งเป็นร้านที่จำหน่าย ข้าวไรซ์เบอรี่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเขายิงสีออกหมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี ข้าวสารไรซ์เบอรี่ที่คัดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้าวข้าวเป็นข้าวกล้องนะครับ ซึ่งยังมีจมูกข้าว อยู่ด้วยนะครับ มีน้ำบริสุทธิ์ น้ำบริสุทธิ์นะครับน้ำสะอาดนะครับ เชื้อ ไตรโคเดอร์มานะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มาอันนี้เป็น เชื้อราที่ป้องกัน เชื้อราด้วยกันนะครับป้องกันเชื้อรา ที่มากับข้าวนะครับ มีน้ำยา บี หนึ่ง นี่ช่วยในการเร่งรากนะครับ มีถุงมือนะครับป้องกัน การปนเปื้อนของเชื้อรานะครับ แล้วก็มีผ้าขนหนูครับสำหรับ รอง ข้าวไรซ์เบอรี่นะครับ ก็มี ก็มีถาด ถาดไว้สำหรับรองนะครับ ครับ แล้วก็ชามเปล่านะครับชามชาม พลาสติกครับ ครับ เบื้องต้นเราก็นำข้าว ข้าวข้าวกล้องนะครับ ก็เทน้ำลงไปนะครับเทน้ำเทน้ำสะอาดนะครับ เทน้ำสะอาด ให้ข้าวเม็ดข้าวที่ไม่สมบูรณ์ลอยขึ้นมานะครับ ลอยขึ้นมาแล้วเราก็หยิบเอาข้าวที่เป็นสีขาวๆออกก่อนให้หมดก่อนครับ ซึ่งจากการคัดก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับเราก็ต้องช่วยด้วย ครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้น้ำยา บี หนึ่ง นะครับเป็นสารเร่งรากนะครับ ช่วยให้ ข้าวกล้องนะครับออกรากเร็วนะครับ ผสมประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วคน คนให้ทั่วนะครับ ใช้น้ำยา บี หนึ่ง นะครับเทลงไปครับ ในข้าว แล้วก็ อันนี้ก็เป็นข้าวที่คัดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับข้าวกล้องนะครับเป็นข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้องมันจะมีตา ข้าวกล้องมันจะมีจมูกข้าวนะครับที่จะงอกขึ้นมานะครับเป็นต้นกล้า อันนี้ก็เป็นข้าวปนที่ยังไม่ได้คัดนะครับก็จะมีข้าวขาวปนอยู่ด้วยซึ่งเราไม่ต้องการนะครับอันนี้เราใช้ไม่ได้ ไม่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเลือกข้าวที่คัดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับเราจะใช้ข้าวที่ ข้าวกล้องที่เป็นข้าวบริสุทธิ์นะครับไม่ปนข้าวขาวครับ ถึงจะได้ข้าวไรซ์เบอรี่ที่ มีความบริสุทธิ์นะครับไม่ไม่เปื้อนไม่ปนเปื้อนครับ กับข้าวขาวนะครับอันนี้เป็นข้าวข้าวไรซ์เบอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่าไม่มีข้าวขาวปนเลยครับ เราก็ แช่น้ำยาไว้หนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืนเต็มเลย แล้วก็ ถึงจะ เอามา เอามาบ่มอีกทีนะครับ ครับเราก็เทน้ำออกแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็เท เทใส่ชามครับที่เราเตรียมมาไว้นะครับ ให้หมดนะครับ ข้าวนี้ก็ผ่านการแช่น้ำยา บี หนึ่ง มาแล้วหนึ่งคืนนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ จะผสม เชื้อไตรเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับซึ่งเป็นเชื้อราที่มีประโยชน์นะครับ ช่วยกำจัดเชื้อราที่ ที่เป็นโทษต่อข้าวนะครับเชื้อราที่ไม่มีประโยชน์นะครับเชื้อราที่เป็นพิษต่อข้าว ก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ คลุกเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับอันนี้ก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับผม ครับ คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ คลุกเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มา นี่ก็เป็นเชื้อราที่ กำจัดเชื้อราด้วยกันเชื้อราที่มีชีวิตนะครับ ที่ที่มีประโยชน์นะครับ ต่อไปเราก็ใช้ผ้าขนหนูครับ รอง รองกับ ถาดที่เราเตรียมไว้นะครับผ้าขนหนูที่ใช้แล้วนะครับ ครับ ครับที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ ก็เทน้ำลงพอหมาดๆนะครับ อย่าเทเยอะนะครับพอชุ่ม พอให้ได้ความชุ่มชื้นนะครับไม่ต้องเยอะ จะทำให้ข้าวแฉะนะครับข้าวที่เราจะเอาลงไป บ่มแฉะนะครับ เราก็เทข้าวที่ คลุกเชื้อไตรโคเดอร์มาแล้วนะครับ ที่คลุกทำการคลุกเชื้อ ราไตรโคเดอร์มาแล้วลงไป บน ผ้าขนหนูครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำก็หมาดๆนะครับน้ำอย่าใส่เยอะนะครับ แล้วก็ปิด ปิดพับปิดไว้นะครับ ก็บ่มไว้ บ่มไว้สามคืนด้วยกันนะครับ เต็มที่สามคืนนะครับรากก็จะงอกออกมา ครับ บ่มไว้สามคืนครับทิ้งไว้สามคืนครับ ครับ บ่มน้ำยา อันนี้เป็นคืนที่หนึ่ง จะเห็นว่าจมูกข้าว มันจะมีสีขาวๆเป็นตุ่มออกมานะครับอันนี้ก็เริ่มงอกแล้ว แสดงว่า ข้าวกล้องมันจะเริ่มงอก เป็นข้าวกล้องนะครับข้าวไรซ์เบอรี่ครับ ครับเริ่มงอกแล้วคืนที่หนึ่งก็มีตุ่มออกมา เล็กๆขาวๆนะครับ ใช้ปากกาชี้ไปไม่ทราบท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า เป็นสีขาวๆนะครับ นี่ก็เป็นจมูกข้าวนะครับ ที่จะเป็นต้นกล้าต่อไป คืนที่สองมาดูคืนที่สองนะครับคืนที่สองก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับยาวขึ้น ครับมันก็จะงอกยาว มีรากแทงออกมานะครับ ครับ ตามที่เอา ที่เราเราเขี่ยดูนะครับก็มีรากแหลมๆออกมาเนี่ยครับเป็นรากมันนะครับ ข้าวกล้อง มันจะงอกนะครับ ครับ คืนที่สองครับ งอกมากขึ้นนะครับ ครับ เริ่มงอกแล้วครับ นี่เป็นคืนที่สองนะครับที่เราบ่มไว้ แล้วลองเปิดดู ครับ ครับ เราเอา ไม้เขี่ยดูก็จะมีรากแหลมๆออกมานะครับมันเป็นตุ่มออกมา ตรงจมูกข้าวนะครับครับ ครับ อันนี้ก็เป็นคืนที่สามรากก็ยาวนะครับ ยาวประมาณครึ่งเซนเลยนะ ครับ ยาวออกมา ก็ เตรียมย้ายไปลง กระบะเพาะได้แล้วครับครับ คืนที่สาม ก็เอาออกมาลงกระบะเพาะได้แล้วครับ ครับ จะเห็นว่ารากสีขาวมี ออกมาเกือบทุกเม็ดนะครับ ครับ บะเพาะก็ใช้น้ำ แฉะเปียกนิดหนึ่งครับ เพื่อให้สะดวกให้รากแทงได้สะดวกขึ้นครับ อันนี้ก็ตอนกล้ายาวยาว พอที่จะเอาไป ดำได้แล้วครับ ครับ งอกยาวมาก ครับ ครับเราก็ จะถอน กล้าเหล่านี้นะครับ ไปดำไปดำในแปลงนานะครับ นี่ก็เป็นแปลงสาธิตนะครับ เพื่อให้ย่นระยะเวลาในการถ่ายทำนะครับ ก็ เป็นแปลงดิน ดินร่วนปนทรายนะครับ ข้าวไรซ์เบอรี่จะชอบ ข้าวดินร่วนนะครับ เราก็เอาแยกต้นกล้ามาดำครับ ดำครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำให้ได้ข้าวไรซ์เบอรี่ที่บริสุทธิ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีปนเปื้อนเม็ดขาวเป็นป้วนปนเปื้อน ข้าวชนิดอื่นมานะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแปลงสาธิตนะครับ เราเพาะในกระบะเพาะ ครับ ต้นกล้าก็ยาวครับ ได้ที่แล้ว ข้าวไรซ์เบอรี่ก็จะมีอายุประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยวันนะครับประมาณหนึ่งร้อยวันหรือสามเดือนกว่า ก็จะออกผลิตผลนะครับ ผลผลิตออกมานะครับ ถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็ปริมาณผลผลิตก็ประมาณห้าร้อยกิโลกรัม ห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับ ครับ เป็นข้าวที่มีคุณประโยชน์มี มีสารต้านอนุมูลอิสระครับ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับ ข้าวไรซ์เบอรี่ ครับ และเป็นข้าวที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตันหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น นะครับถ้าสวยนะครับ ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับ ก็ต้องกราบขอ ลาท่านผู้ชม คนสะเร็นนะครับกราบขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คนสะเร็นจะนำคลิปดีๆมาพบกับท่านใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปวิดีโอ ที่มีคุณภาพต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ